ปัจจัยที่ทำให้มันเทศเนี่ยลงหัวเร็วช้าก็คือสภาพอากาศนะคะ อย่างเช่น อากาศร้อนจัดๆอย่างเงี้ยมันก็ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะตั๊กอยู่ในไร่มันเทศ วันนี้จะพามาดูนะคะ มันเทศประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ตอนนี้เริ่มลงหัวแล้ว เดี๋ยวจะพามาดูนะคะว่า เริ่มแรกเนาะที่มันเทศเริ่มลงหัวมันจะเป็นยังไงเนาะ หลายคนก็ ถามตั๊กมานะคะว่า ช่วงมันลงหัวเนี่ยเขาจะลงหัวประมาณกี่วันนะคะ ช่วงตอนไหนเนาะวันนี้ก็จะมาบอกเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะทุกคน นี่คือมันเทศของเรา อันนี้คือเนี่ยแรกเริ่มนะคะ เริ่มลงหัวแล้ว มันไข่นะคะ อายุได้ประมาณ เดือนกว่าๆเดือนครึ่ง เดือน15วัน นี่ก็เริ่มลงหัวแล้ว ประมาณเท่านิ้วก้อย <laughs> อันนี้ก็คือช่วงที่ลงหัวก็ ต้องดูแบบว่า พยายามแบบดูป้องกันแมลงอะไรเงี้ยเป็นพิเศษหน่อยเนาะ เพราะว่าถ้าลงหัวแล้วแมลงมา ก็แก้ยาก เดี๋ยวไปดูร่องต่อไป เอ้ย เดี๋ยวไปดูหัวต่อไป ดูว่าตรงนี้จะลงไหม
ลึก ได้
มันลึก นี่นะคะ มันอยู่ลึกเลย นี่นะคะ มันเทศไทยหรือมันไข่ อีกประมาณ 2 เดือนกว่าๆก็ขุดได้แล้ว อันนี้ปลูกช่วงหน้าฝนนะคะ ฝนตกใส่เกือบทุกวันเลย มีช่วงนี้นะคะที่หยุดไป
น้ำเยอะจัด
อันนี้นะคะ มัน นี่ก็เริ่มใหญ่ละ ตอนนี้ก็คือยังไม่มีอะไรมารบกวนเท่าไหร่นะคะ ก็ ต้องดูแลเรื่องแมลงเป็นพิเศษเลย ช่วงที่เขาลงหัว ค่ะ ปัจจัยที่ทำให้มันเทศเนี่ยลงหัวเร็วช้าก็คือสภาพอากาศนะคะ อย่างเช่นอากาศร้อนจัดๆอย่างเงี้ยมันก็ทำให้มันเทศลงหัวช้านะคะ แล้วก็ ยอดงามเกิน อย่างเงี้ยนะคะ อย่างแบบปลูกช่วงหน้าฝนแล้วแบบยอดงามมากๆเลย ก็อาจจะทำให้มันเทศเนี่ยลงหัวช้า หรืออาจจะไม่ลงหัวนะ อย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยจะต้องใช้ฮอร์โมนเร่งหัวในการช่วย อันนี้ก็คือปัจจัยเนาะที่ทำให้มันเทศลงหัวช้า ลงหัวเร็วอะไรเงี้ยนะคะ ส่วน ระยะเวลาในการลงหัวของมันเทศก็คือ ถ้าอย่างมันเทศที่เป็นมันไข่ มันเทศไทยแบบนี้เนี่ยของเราเนี่ยนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณเดือนเกือบ2เดือนนะคะ เดือนกว่าๆเกือบ2เดือน แล้วก็ถ้าเป็นมันแครอทอันนี้จะลงหัวเร็วก็ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เดือนนิดๆอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าระยะเวลาในการปลูกเขาจะใช้ระยะเวลาในการปลูกน้อย ก็คือ2เดือนกว่าๆก็ขุดได้แล้วนะสำหรับมันแครอทนะคะ ส่วนมันเทศไทยเนี่ยก็คือ4เดือนเลยก็ ของเราก็ กำหนดก็คือช่วงปีใหม่พอดีเลยต้นปี นะคะ ก็อีกประมาณ2เดือนกว่าๆนี่นะคะ ก็พามาดูเนาะมันเทศลงหัว แล้วก็มาบอกปัจจัยในการลงหัวของมันเทศนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง AT Style ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ